ขุดแมงจีนูนใต้ต้นกระบกนะคะ นี่เป็นต้นกระบกเล็ก ส่วนนี่เป็นผลของกระบกนะคะ เป็นผล นานแล้วแต่ว่าไม่งอก แต่ต้นนี้งอก มีแมงจีนูนมาทำขุยอยู่ด้วยค่ะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะขุดกันตามมาชมเลย นี่ค่ะ นี่คือแมงจีนูน
อยู่ตัวเดียว
เราก็ได้แมงจีนูนหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นกระบอกอีกต้นหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ตัวใหญ่ นี่ค่ะ สองตัวแล้ว นี่ ตัวที่สาม หมดแล้วยังเอ่ย
หมดแล้ว
ค่ะ หมดแล้วค่ะ ต่อไปนี่ใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นกระบอกเช่นเดียวกันค่ะ นะ อากาศร้อนจังเลย
ไม่น่าจะอยู่มันไม่เห็นรูเลยอ่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม แมงจีนูน ค่ะต้นนี้ก็อยู่แค่ตัวเดียวนะคะ อากาศร้อนมากเราเหนื่อยจนมือสั่นแล้วค่ะทุกคน <laughs> มือสั่นแล้ว ต้นกระบอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ ค่ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะขุดเองนะคะ ว่าจะได้ไหมเอ่ย โอ้ย นี่ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม นะ หมดหรือยังเนี่ย อยู่ตัวเดียวนะคะ ฝังไว้คืน ค่ะวันนี้เราก็ได้ขุดแมงจีนูนได้หลายตัวแล้วค่ะจากอากาศร้อนขุดยากเราก็เลยจะกลับกันดีกว่าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา